ตำนานพระเครื่องยอดนิยม ขอนำเสนอ เหรียญหลวงพ่อคล้าย วาจาสิทธิ์ รุ่นแรก ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พระครูพิศิษฐ์อรรถการ หรือพ่อท่านคล้าย จันทสุวัณโณ ผู้มีวาจาสิทธิ์แห่งเมืองใต้ อดีตเจ้าวาดวัดสวนขัน และวัดพระธาตุน้อย อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ชาวเมืองคอนให้ความเลื่อมใสศรัทธา และรู้จักชื่อเสียงของท่านเป็นอย่างดี เกียรติคุณความแก่กล้าในวิทยาคม ยังได้รับการกล่าวขานจนถึงปัจจุบัน พระเครื่องและวัตถุมงคลที่ปลุกเสกไว้ ล้วนเป็นที่ปรารถนา มีหลายรุ่น ได้รับความนิยมสูง โดยเฉพาะ เหรียญพ่อท่านคล้าย รุ่นแรก พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หรือเหรียญรุ่นสองขอบ หรือพิมพ์สองขอบ ซึ่งเป็นเหรียญยอดนิยมของวงการพระในปัจจุบัน วันนี้ตำนานพระเครื่องยอดนิยม จึงได้นำเรื่องราวของเหรียญหลวงพ่อคล้าย วาจาสิทธิ์ รุ่นแรก ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มาจัดทำเป็นคลิปวิดีโอ ให้แฟนๆพระเครื่องได้รับชม และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ เหรียญหลวงพ่อคล้าย วาจาสิทธิ์ รุ่นแรก จัดสร้างเป็นเนื้อทองแดง ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ในโอกาสที่วัดสวนขัน สร้างศาลาอเนกประสงค์ ลักษณะเป็นเหรียญกลมรูปไข่ มีหู ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปครึ่งองค์ เขียนข้อความว่า หลวงพ่อคล้าย วัดสวนขันรุ่นหนึ่ง ในตาคมชัด มีไฝที่มุมปากด้านขวา มีสองบล็อกคือ ไฝแตก และไฝไม่แตก ขอบมีรอยตัด มีเส้นแตกผ่านตัวอักษรคอควาย ที่ชื่อของท่าน ด้านหลังเหรียญ รูเจาะหูเหรียญปลิ้น ยันแต่ละตัวมีความคมชัด มีรอยขอบล็อก จึงเรียกว่า พิมพ์สองขอบ เนื่องจากเป็นเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกของท่าน ทำให้เป็นที่ต้องการในแวดวงพระเครื่องอย่างมาก ในบรรดาเหรียญคณาจารย์ดังของเมืองปากใต้ เหรียญพ่อท่านคล้าย ถูกจัดวางให้เป็นอันดับต้น เป็นเหรียญเก่าที่มีค่านิยม และราคาเช่าสูง พ่อท่านคล้ายเกิดในสกุลศรีนิน เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยสิบเก้า ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือนสี่ ปีชวด ที่บ้านโคกกระทือ หรือบ้านโคกทือ หมู่สิบ ตำบลช้างกลาง อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ครอบครัวมีฐานะค่อนข้างดี พ่อมีความรู้เรื่องอักษรไทยและขอมเป็นอย่างดี จึงสอนเรียนเขียนอ่านบุตรชายด้วยตัวเองที่บ้าน จนมีความชำนาญ และยังได้ส่งเรียนคณิตศาสตร์ต่อยังสำนักของครูขำ ต่อมาในปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด เข้าพิธีบรรพชาเป็นสามเณร โดยพระอธิการจันทร์ อดีตเจ้าวาดรูปแรกของวัดจันดี ท่านตั้งใจใฝ่เรียน ฝึกท่องพระปาติโมกข์จนชำนาญแคล่วคล่องแม่นยำ ครั้นอายุครบ ยี่สิบ ปี ในปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า เข้าพิธีอุปสมบท ที่วัดวังม่วง โดยมีพระอาจารย์กลาย คังคะสุวรรณโน เจ้าวาดวัดหาดสูง เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์สัง สิริรัตโน เจ้าวาดวัดหมายเรียง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์ทอง ปทุมสุวรรณโน เจ้าวาดวัดวังม่วง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ และมีพระอาจารย์ล้อม ธีระโชโต เป็นผู้ให้สรณคม และศีลก่อนทำพิธีอุปสมบท ได้รับฉายาว่า จันทสุวรรณโน หลังจากอุปสมบท อยู่จำพรรษาที่วัดจันดี ศึกษาพระธรรมวินัย และภิกขุปาติโมกข์จนแตกฉาน ต่อมาได้ไปศึกษาพระปริยัติธรรม กับท่านพระครูกาแก้ว วัดหน้าพระบรมธาตุอยู่สองปี ศึกษาวิทยาคมจากพระอาจารย์กลาย วัดหาดสูง ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์จนแก่กล้า เริ่มมีชื่อเสียงโด่งดัง หลังจากนั้น พ่อท่านคล้าย เริ่มออกธุดงค์แสวงหาความวิเวก ตามป่าเขาและถ้ำต่างๆ เพื่อศึกษาทางด้านปฏิบัตินั่งสมาธิ นั่งกรรมฐานอย่างจริงจัง ตามประวัติและหลักฐานที่ปรากฏ ท่านแบกกลดท่องธุดงค์ และเทศนาธรรมเผยแพร่พระพุทธศาสนา ถึงดินแดนใต้สุดเมืองสยาม ตลอดจนประเทศมาเลเซีย โดยพำนักปักกลดที่วัดพุทธาวาส อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสวนขัน ตำบลละอาย อำเภอฉวาง ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า สร้างคุณาปการไว้กับพระพุทธศาสนามากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ สร้างศรัทธาปาสาทะแก่พุทธศาสนิกชนให้เลื่อมใส และเข้าใจ อีกทั้งสร้างปูชนียวัตถุ ปูชนียสถานที่สืบทอดพระพุทธศาสนา ให้อยู่จนถึงทุกวันนี้ วาระสุดท้าย ท่านมรณภาพลงอย่างสงบ ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ในวันที่ ห้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ทุกวันนี้สรีระสังขารพ่อท่านคล้าย ได้กลายเป็นหิน และไม่เน่าเปื่อย ถูกบรรจุในโลงแก้ว ให้คณะศิษย์จากทั่วสารทิศได้นมัสการ ภายในพระเจดีย์ วัดพระธาตุน้อย ตลาดคลองจันดี